Ford Ranger ปี 2013 นะครับ มีดอกกุญแจที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ แต่ว่าปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทแล้วหมุนไม่ได้นะครับ บิดกุญแจแล้วแข็งเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับจะทำการรื้อซ่อมแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ ครับหลังจากทำการถอดไส้กุญแจนะครับ ออกมาทำการแก้ไขใหม่นะครับ กุญแจดอกเดิมนะครับ ค่อนข้างสึกนะครับ ต้องเลิกใช้นะครับ ผมได้ทำการตัดดอกกุญแจขึ้นมาใหม่นะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไส้กุญแจสตาร์ทอันใหม่ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบไขสตาร์ทนะครับ หลังจากใส่ไส้กุญแจ อันใหม่นะครับ แล้วก็ทำกุญแจดอกใหม่ แก้อาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เสียบกุญแจ บิด on นะครับ on หน้าปัดได้ไขได้ง่ายนะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ Ford Ranger Everest หรือ Mazda BT Pro นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ มีกุญแจแต่บิดไขสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ หรือไขขัดๆกุญแจไขยากนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ